เอกสารวิจัยรัฐสภาอังกฤษระบุว่าอิสราเอลเริ่มสะสมอาวุธนิวเคลียร์มาตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1960 จากความกลัวจะถูกรุกรานโดยชาติอาหรับและสหภาพโซเวียต ศาสตราจารย์นิกริชี่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศและการแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์มหาวิทยาลัยยอร์กให้สัมภาษณ์ยืนยันกับ Sky News โดยบอกว่า แม้มันจะเป็นเรื่องลึกลับและมีข้อมูลน้อยแต่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธเรื่องอิสราเอลมีโครงการนิวเคลียร์ ย้อนไปในปี 1969 เฮนรี่ คริสซิงเจอร์รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเคยเขียนบันทึกถึงประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันว่า อิสราเอลขอซื้อเครื่องบินขับไล่แฟนทอมจากสหรัฐ ซึ่งสามารถติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้โดยพวกเขาให้คำมั่นว่าจะไม่เป็นชาติแรกที่นำอาวุธนิวเคลียร์เข้าสู่ตะวันออกกลาง แต่คิสซิงเจอร์เสริมในบันทึกว่าจากการคุยกันเห็นได้ชัดว่าอิสราเอลคิดว่าพวกเขาสามารถมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ตราบใดที่ไม่ยิงไม่ใช้หรือไม่บอกใคร หลักฐานชิ้นสำคัญปรากฏในช่วงปลายทศวรรษ 1980 เมื่อมอเดชัย วานานูเปิดเผยกับสื่ออังกฤษ บอกว่าเขาเคยเป็นอดีตช่างเทคนิคด้านนิวเคลียร์ที่ทำงานในโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ดิโมนาของอิสราเอลมาก่อน และยังกล่าวด้วยว่าเวลานั้นอิสราเอลสามารถผลิตวัตถุดิบมากเพียงพอสำหรับทำหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง 200 หัวแล้ว แต่แล้วต่อมาชะตากรรมของนักเปิดโปงต้องลงเอยอย่างน่าประหลาดใจเมื่อเอกสารรัฐสภาอังกฤษระบุว่าวานานูถูกหน่วยสายลับมอสซาดลักพาตัวกลับอิสราเอลก่อนจะถูกลงโทษจำคุกนานถึง 18 ปีในที่สุดในปี 2011 แม้จะถูกถามจากสำนักข่าว CNN ว่าอิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลก็เลี่ยงตอบไปว่าเขายังคงยึดมั่นนโยบายไม่เป็นชาติแรกที่นำอาวุธนิวเคลียร์เข้าสู่ตะวันออกกลาง แต่แล้วในปี 2023 รัฐมนตรีวัฒนธรรมในขณะนั้นคือนายอามิชัย เอลิยาฮู จากพรรคขวาจัด กลับสร้างความฮือฮาด้วยการพลั้งหลุดปากพูดในรายการวิทยุว่าการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่กาซา เป็นหนึ่งในตัวเลือกของการประชุมคณะรัฐมนตรีในเวลานั้น ทำให้คำพูดนี้ถูกตีความว่าเป็นการยอมรับโดยอ้อมว่าอิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองจริง ศาสตราจารย์ลิชชี่ชี้ว่านักการเมืองอิสราเอลระดับสูงรวมถึงอดีตนายกเอฮุดบาลัก มักยอมรับว่าอิสราเอลมีโครงการนิวเคลียร์ก็ต่อเมื่อพวกเขาลงจากอำนาจแล้ว และในขณะที่อิสราเอลกล่าวหาอิหร่านในข้อหาพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ร้ายแรงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในทางตรงกันข้าม อิสราเอลกลับไม่ยอมร่วมลงนามในสนธิสัญญาห้ามแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งกำหนดให้ชาติที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ต้องไม่พัฒนาหรือไม่ครอบครอง สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มหรือ SIPRI เคยคาดการณ์ว่า อิสราเอลน่าจะมีหัวรบประมาณ 90 หัวที่ผลิตจากพลูโตเนียม และน่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์แบบฟิชชั่น คล้ายกับที่สหรัฐเคยใช้ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ขณะที่เอกสารรัฐสภาอังกฤษยังประเมินด้วยว่า อิสราเอลน่าจะมีนิวเคลียร์ 3 เหล่า ที่สามารถยิงได้ทั้งจากบนบก ทางอากาศ และทางทะเล ซึ่งสอดคล้องกับกองกำลังป้องกันตัวเองหรือ IDF ของอิสราเอล ที่ปัจจุบันครอบครองอาวุธทันสมัย ทั้งเครื่องบิน F-16 F-35 ขีปนาวุธเจริโช เรือดำน้ำชั้นดอลฟิน ที่ติดตั้งระเบิดนิวเคลียร์ได้ ทั้งนี้ศาสตราจารย์ลิชชี่สรุปว่าการที่หลายฝ่ายรับรู้ว่าอิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์ แต่ไม่อนุญาตให้อิหร่านมี ถือเป็นความน่าซื่อใจคดของชาติตะวันตก ที่ทำให้หลายชาติในภูมิภาค รวมถึงอียิปต์ไม่ยอมรับ และพยายามผลักดันให้มีการเจรจาสนธิสัญญาห้ามแพร่กระจายอาวุธทำลายล้างสูง ทั้งหมดในตะวันออกกลาง นั่นเอง